พี่น้องครับคลิปนี้ผู้ใดกำลังหางัวแม่ลูกอยู่นะครับเนาะบุญชูกะสิพามาเบิงนะครับอีกคอกหนึ่งฟาร์มหนึ่งทีเป็นงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องกะเลี้ยวไปนี่ก็เป็นแม่ลูกตัวแม่สุคูนะครับเด้อ นี่แดงๆงามๆกะถือว่าน่าเลี้ยงอยู่นะครับพี่น้องครับใส่นี่เนาะเพราะว่าเพิ่นจะเปิดราคาบ่สูงนะครับ พิกัดตรงนี้ก็เป็น คอกของคุณพี่ท้องสุขนะครับพี่น้องครับที่เคยมาถ่ายก็อยู่ที่บ้านหวายตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ เพื่อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบุญชู Channel เนี่ยนะครับเพื่อจะได้บ่ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็สวัสดีพี่บุญชูแล้วก็ FC <coughs> ทุกท่านนะครับ ทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ มื้อนี้ก็มีของสวยๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ
ครับ
ครับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านหวายตำบลหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนการรับประกันนะครับพวกรับประกันสากลนะครับอยู่1 เดือนนะครับ
รับประกันทุกอย่างใน1 เดือนการส่งล่ะครับเป็นยังไงครับอยู่นี่
ครับ การส่งฟรี100 โลครับแต่อาจจะมีเฉพาะบางตัวที่อาจจะได้ออกค่ารถเองนะเพราะห้องไม่ได้เปิดสูงนะครับ
อ๋อ สิบอกหมองขายเลยวันเถอะ
ครับครับ
ครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจงัวก็ติดต่อได้2เบอร์ได้ครับเด้อ เบอร์แรกก็เป็นเอา062 517 5290นะครับเบอร์ที่2ก็เป็น093 038 1542นะครับเด้อตามนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวบุญชูสิพาไปเบิ่งงัวตัวแรกกันครับผม
ครับ
ตัวแรกเอาคู่ไหนเอา เดี๋ยวนะครับพี่น้อง คู่แรกนะครับเนาะเดี๋ยวจังไรต้อนเข้าคู่ที่ละโตนะครับพี่น้อง คู่นี่ก็แดงๆเข้มๆบดๆงามอยู่นะครับ เบิ่งไปที่ละโตมักแบบใดมักคอกใดเลือกเอาครับ เอาตัวนี้เนาะตัวแรกเนาะ
ครับเอาตัวนี้ครับ
เป็นแม่ลูกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาโอ้ลูกแดงๆเข้มๆนี่ตัวพี่น้อง นี่ผมท่านก็ได้หูจักได้ว่าเป็นลูกตัวใดเป็นลูกตัวใดนะครับเอาเบิ้งคู่กันเอา คู่นี้ลูกโตแม่นะครับ
ครับลูกตัวแม่ครับ
ลูกโตแม่ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกอยู่ประมาณ3 เดือนครับ
ประมาณ3 เดือนลูกแดงเข้มแดงโบดนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกประมาณ3 เดือน
ครับ
ไอ้เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกที่ น่าจะลูกแรกครับนี่
ผมว่างัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อคู่นี่แม่ก็สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับลูกแรกครับ 140บวกลบครับ
ใส่140นะครับเนาะคู่นี่ผู้ใดอยากได้แม่กันอาจจะท้องว่างอยู่นะครับ
ครับท้องว่างครับ
เอาเดินหน้ามาครับบัดนี้เอาออกมาจากโฮมก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆนะครับ นี่
ลูกสีแดงครับ
นะครับเด้อ ลูกนี่แดงเข้มนะครับพี่น้อง
ครับแดงเข้มเลยครับ
เดี๋ยวผมนำเบิ่งลูกกันพี่น้องเดี๋ยวสิไปถามราคาให้ทางพุ่นนะครับเนาะ
ลูกยางงามเลยครับ
นี่ นะครับลูกแดงๆงามๆแม่ใส่140เด้อครับพี่น้อง
ครับ
คู่นี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้27,500ครับ
27,500 ราคานี่ต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีให้อีก100
ครับ ครับ
โลนะครับเนาะ
ครับ
แม่เป็นเครื่องอมแต่ว่าให้ลูกแดงโบดแดงเข้ม
ครับลูกงามครับ
นะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นตอนลูกมาซอยกันนะครับง้อหน่อยมันหลายครับผม นี่เอาเบิ้งสีชัดๆครับผม เอามาหาแม่กันลูกเร็วจะได้เห็นคู่กัน จังไปเล่นเฮ็ดงานก่อน นี่นะครับเนาะ เอาหูจังเชือกแม่กินเก่งนะครับคู่นี่ละ27,000นะครับเนาะ ตำหนิบ่มี
บ่มีครับ
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับจูงยางให้เบิ้งแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละ รับประกันตำหนิหายห่วงครับผมลูกแดงดีบ่มีปานนะครับ เบิ้งไกลๆชัดๆ เอาเดินเดินครับอันนี้ เอาไปจอดเลยก็ได้ครับผมเห็นชัดแล้วล่ะครับผมเมืองไทยยาง คู่นี้นะครับเด้อพี่น้อง นี่ ก็น่าเลี้ยงอยู่ดอกในราคา20,000กว่าลูกตัวแม่ครับ ลูกนี่แดงเข้มดีๆเด้อพี่น้องเห็น
ครับแดงดีครับตัวนี้
เห็นชัดบ่ นะครับนี่ ออกมาลูกมาเร็วออกมาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะ คู่ที่สองตัวไหนครับ เบิ่งชัดๆพี่น้อง คู่ที่สอง
ตัวนี้นะครับ
เอาตัวไหนคู่
นี่ครับ
คู่นี้ก็แดงบดลูกงามนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ลูกสวยๆเลยนะครับ แม่ก็น่าจะใส่140บวกลบใส่ซ้ำกันนั่นแหละพี่น้อง
ครับสูสีกันครับ
แต่ว่าตัวนี้จะได้ลูกโบดแม่กับโบดนะครับเด้อ
แม่โบดครับ
ลูกจักเดือนแล้ว
มัน 3-4 เดือนกันครับ
3 ถึง 4 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับ
ลูกโบดแดงโบดอันนี้แม่ทับไปเลย
แม่ยั่งครับยั่งบ้านทับ
แม่ยังท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องครับนี่ ตัวนี้นะครับเนาะใส่เดียวกันเลยนะครับเดี๋ยว ให้เพิ่นจะจูงแม่มาให้เบิ้งนะครับนี่แหละแม่เพิ่นใส่ประมาณ140เบิ้งแล้วก็งัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
โบดเข้มครับตัวนี้
โบดเข้มโบดจัดนะครับงัวลูกแรก ให้ลูกแดงๆนะครับ
ครับ
เบิ้งมุมนี่นะครับ โบดเข้มๆนี่เบิ้งลูก เดินไปเลยครับเอาออกมาทางพี่ครับ นี่ลูก แดงเข้ม
ลูกงามครับตัวนี้
ลูกงามเลยครับเดี๋ยวบนสู้ติดไปถามราคาทางนั้นให้ยังคูกันจึงจะเห็นคูนะครับเบื้องหน้าไปก่อนพี่น้อง ใส่ประมาณ140นะครับเนาะ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ 29,000 บาทครับ
29,000เลยครับพี่น้อง
ครับ
29,000นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ต่อรองได้อีก 29,000นะครับ นี่เด้อ นี่วงแมงชัดๆนะครับพี่น้อง ชัดไปครับผม นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
หางดำปึดนะครับพี่น้องครับก็ตัวใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะ มาเอานะครับลูกเห็นแล้วผู้ใดเห็นว่าชัดกดหยุดไว้เบิ้งไม้เด้อครับพี่น้องเด้อลูกงามนี่แหละตัวนี้
ลูกงามครับ
นะครับพุ่นแล่นลงไปเลยเล่นกันหน้าแล้วครับผมยืนอยู่พุ่นเอาเบิ้งมุมไกลๆก็ได้ นะครับลูกตัวแม่งามๆนะครับ คู่ที่สองเราจะไปเบิ้งคู่ที่สามครับ คู่ที่สาม เบิ้งได้พี่น้องลูกตัวใดเป็นลูกตัวใดนะครับเนาะ
ที่สามตัวนี้
ไล่คู่กันไว้เลยครับ คู่ที่สามตัวใด ขอบคุณนะครับลูกคนพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งเนาะ เอาคู่นี้ผู้ใดเห็นสีแม่บ่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกนะครับพอดีว่ามันใหญ่กันอยู่ค่อยๆเบิ้งไปเอา นะครับนี่ 29,000นะครับโตเอา นี่แหละแม่เพิ่น ตัวนี้ลูกงามด้วยครับตัวจริงนี่พี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวผมที่ไล่ลูกอยู่ทั้งหลังนี่ครับผม คู่ที่3คู่นี่เด้อครับพี่น้อง นี่ให้เพิ่นต้น ลูกกำลังมานะครับเนาะนี่นะครับได้ลูกเพิ่น อาจจะพาไปนะครับเอามาทั้งพี่แม่ลูกกวงๆพี่แม่มันสู้สิแทงไงมันสู้ตกบ้าเลยพี่น้อง อ่ะตัวนี้ลูกกันที่มัน2 เดือนนี่มั้ง
ครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว 2 เดือน
ประมาณนี้ก็เป็นว่าลูกแรกคือกันนะครับเด้อ
ลูกแรกกันครับได้สดครับตัวนี้
เกิดจากแม่เท่านี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่นะครับพี่น้อง ใส่ประมาณ140คือกันนะครับเด้อ
ครับ145บวกอยู่แล้วครับนี่
อันนี้145ได้ว่าสั้นพี่น้องครับเอา
ครับ
นี่แหละงวลูกแรก แม่ก็น่าจะท้องว่างนะครับเนาะ
ท้องว่างอยู่ครับแม่ว่าได้ทับครับ
ท้องว่างเดี๋ยวพี่น้องครับแม่ไอ้ลูกมันจะหุ่นนะครับเนาะ
ลูกตัวดีครับตัวนี้
ลูกตัวดีเลยนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเด้อคุณจะพาไปพี่ก็ได้นะครับ เลือกเอาพี่น้องก็ได้ตัวใดเลือกเอาได้ลูกอยู่หันที่หลายตัวอยู่
ลูกมันติดหมู
มันติดมูนะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องครับเอานี่นะครับเด้อลูกตัวนี้เด้อพี่น้อง กับแม่ตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับผม นี่ เอาเท่าไหร่ครับคู่นี่
คู่นี้เปิดไว้ 28,500 ครับ
28,500เด้อครับเด้อตัวเมื่อกี้นะครับเนาะขอลูกเพิ่นเบิ่งได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
28,500เนาะเดี๋ยวเบิ่งแม่มัน
ครับ
ปล่อยเลยครับบัดนี้แม่เพิ่นปล่อยเลยปล่อยไปหาลูกซะนะครับ อาจจะเห็นว่าชัดบันไหนเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้ครูเบอร์ที่3นะครับพี่น้อง
ครับ
เราจะพาเบิ่งเบอร์ที่4ครับผม เบอร์ที่4นะครับเนาะ มือท่านไปใส่ดอกพี่น้องเอามือใกล้ๆนี่แหละ พี่น้องอยากได้ครูใดก็ยังจับใส่กันเอานะครับ เห็นได้พี่น้องครับ เบอร์ที่4นะครับเนาะ อันนี้แม่ขาวใหญ่ลูกคนโตใดตัวขาวนี่บ่
ครับแม่เขาไงครับ นี่ครับตัวนี้ครับ
ลูกโตขาวนี่เด้อครับเด้อ
ครับ
โอ้ยลูกเป็นเท่าโบดเด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกโตแม่
บ่ครับนี่ลูกตัวนี้
โอ้ตัวนี้ติ
ครับ
ลูกเป็นเด็กบดผมก็หลงโตงัวพี่น้อง ตัวนี้จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ตัวนี้อยู่ประมาณ 5-6 เดือนครับ
5 ถึง 6 เดือนนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าโตใหญ่เลยล่ะตัวนี้
ครับ ครับแต่ว่าแม่เพิ่นมีน้ำเมือกสีน้ำตาลนี่ครับอาจจะท้องก็ได้
อันนี้แม่ทับเราบ่ครับ
บ่มั่นใจครับเพราะว่ามันมีพอคุ้มฝูงไหมครับ
โอ
มัน้เป็นงัวคุ้มฝูงงัวปล่อย
เอา นี่เด้อพี่น้องครับเจ้าของงัวเพิ่นก็ว่าบ่มั่นใจกะเฮาสิฟันธงไปบ่ได้ว่าทับหรือบ่ทับ
ครับ
แต่ว่าให้จุดสังเกตเบิ่งว่า
ไปรุ่นเอาครับให้พี่น้องไปรุ่นเอา
รุ่นเอานะครับเนาะ เพราะว่ามีเมือกสีน้ำตาลติดว่าซั่นว่าพี่น้องนี่เห็นบ่ติดอยู่ท้ายนะครับผม
ครับ อาจจะท้องก็ได้ครับ
อาจจะท้องคือเพราะว่ามันมีงัวคุ้มฝูงคอกอยู่
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ลูกแรกครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแรกแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงเบียดเบียด150หมดแล้วครับ
ใส่150นะครับแม่เพิ่นพี่น้องให้ลูกแดงโบดนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวได้พี่น้องครับ มาเบิ่งว่าคู่ เดี๋ยว คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ 29,500 ครับ
29,500 นะครับเนาะ29,500
ครับ
นะครับ นี่ได้ลูกเพิ่นครับผม เอาแม่มาใส่พี่ครับ นี่เอามาเฮี้ยงข้างๆนี่ 29,500 อันนี้คู่ใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวใหญ่นะครับเนาะ
ลูกก็ใหญ่เลยครับ
นี่อันนี้ซื้อ2อาจจะรุ่น3พร้อมนะครับ
ครับครับ
นี่ เฮี้ยงกันทั้งสี่เดี๋ยวมาสู้ดันคอยอีกนิดเดียวนะครับพี่น้องจะได้เห็นคู่กันว่ามันสมหรือบ่สมอันนี้คู่ใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับตัวใหญ่เลยครับ
29,500 นะครับบักย่างใหญ่เลยล่ะ
ครับ
ผู้ใดมากแบบนี้นี่ว่าคู่ละ20,000กว่า เฮี้ยงกันทั้งสี่พี่น้องจะเห็นชัดนะครับ นี่เด้อคู่ต่อไปคู่ใดเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ
บ่โทษครับ
อ่างๆใหญ่ๆนะครับ นี่แหละครับ อย่างใดก็มาเอา นี่ คู่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ผู้ใดว่าเห็นไหนชัดเนาะครับพี่น้องลูกตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะทวนค่อยๆทวนให้เบิ่ง ลูกตัวแดงนี่งามๆนี่ครับผม นี่เห็นบ่ นะครับ
อะไรเขาคอกไว้
เดี๋ยวจะพาไปดูคู่ต่อไป
คู่นี้ครับ
คู่นี้เดี๋ยวให้เป็นต้นลูกมาให้ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นใส่กลางๆโบดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ลูกตัวใหญ่แล้วนะครับ
ครับตัวใหญ่แล้วครับนี่
อันนี้ลูกจักเดือนครับ
ลูกอยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ
7 ถึง 8 เดือน
ครับ
7 ถึง 8 เดือน สูงเท่าไหร่ลูก120กว่าแล้วล่ะครับ
ครับลูก120กว่า
อันนี้แม่ท้องไปครับ
แม่ ทับไว้ได้เดือนหนึ่งครับ
แม่ทับไว้ได้เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องเป็น
ครับแต่ว่าบ่ท่านรับประกันทองนะครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ประมาณ140บวกลบนี่แหละครับ
140บวกลบ คู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ 28,000 ครับ
คู่นี้28,000นะครับพี่น้องเด้อเป็นง้อโบดเดือ15เบื้องหน้านะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่นะครับดูหน้าลูกนะครับนี่แหละแม่เพิ่นแม่สูงเท่าไหร่ครับ
140บวกลบนี่แหละครับ
นี่นะครับใส่ประมาณ140บวกลบนะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดเห็นลูกของโตนั่นบ่ชัดเมื่อกี้ตัวขาวลูกตัวนี้เด้อครับเด้อ นี่ เบิ่งเอา นี่แหละครับผม นี่นะครับเดี๋ยวสิไล่ตัว นี่มาหาแม่มันอยู่คนละหม่องพี่น้อง
ตัวนี้ลูกตัวใหญ่เลยครับนี่
อันนี้ลูกตัวใหญ่
ครับลูกเป็นสาวแล้ว
20,000เท่าไหร่ครับ
28,000 ครับ
28,000บวชเด้อครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งทางไทยนะครับเนาะ
ครับ
ดูชัดๆก่อน นี่ลูกตัวใหญ่แล้วนะครับ เบิ่งท้ายเพิ่นบัดนี้ นี่เล็บหญ้ากินเก่งนะครับแม่เพิ่นก็ได้
ครับกินยาดีครับนี่
แม่จะค่อนข้างที่จะอ้าง นะครับ นี่นะครับ อ่ะมาเอาเดี๋ยวจะพาดู คู่ต่อไปครับผม นี่แม่ตัวนี้ลูกตัวที่สองบอกเบอร์ใดเมื่อกี้ ลูกงามๆนี่ลูกแม่ขาว
ตัว เบอร์3ครับ
นี่นะครับเริ่มลูกกันมาแล้วตัวที่มันแลนไปฝุ่นฝุ่นพูดแม่มันจะฝุ่นนะครับเนาะ คู่ต่อไปครับผม
คู่นี้แหละครับนี่
โอ้คู่นี้ข้างๆนี่เนาะ
ครับยืมกันเนี่ยครับ
ต่อไปเป็นแม่สีกาแฟลูกเท้าโบดนะครับเด้อ
ครับลูกเท่าโบดครับ
ลูกเท้าโบดนะครับ อันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ
4 ถึง 5 เดือนเด้อครับพี่น้อง ตัวแม่เด้อครับนี่พี่น้องครับ
ครับลูกแม่ครับ
เป็นโบด เกิดจากแม่สีกาแฟนี่
ครับสีกาแฟ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
130 บวกนี่ครับ
130 บวกเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องครับ แม่ท้องว่างอยู่เอาเบื้องหน้าลูกกับแม่ใส่กันนะครับ
ครับลูกตัวดีครับนี่
ลูกตัวดีอยู่พี่น้อง ลูกเป็นโบดนะครับเด้อตัวนี้
ครับโบดครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้ 14,500ครับ
คู่นี้ 14,500เด้อพี่น้อง
แต่ว่าแต่ออกรถเองนะครับนี่
อันนี้ออกค่ารถเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
14,500นะครับเนาะ
ครับ
นี่ 14,500เอาแดดก็มืด เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆอีกจักหน่อยเกินนะครับงวดท่านได้เหมือนได้พี่น้องครับยังมีอีกอยู่เด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่แหละ 14,500นะครับเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวจึงทนเบิ่งสีอีกที่หนึ่งนะครับตอนแดดออกตัวต่อไปครับ
ต่อไป
ผุนนะครับเด้อต่อไปอยู่ทางหลังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ นะครับ มีอีกหนึ่งตัว ได้เบิ้งบ่ชัดเดี๋ยวผมช่วยสิเบิ้งให้จบคลิปกันแล้วกันครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นจูงขึ้นมานะครับพี่น้องมันทางกันนะพุ่น นี่ คู่นี้งาม นะครับ นี่คู่นี้งามๆเลย ต่อไปสิพาเบิ้งแม่นวลนะครับพี่น้อง
ครับตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับ
ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกนะครับแม่นวลพี่น้องครับ แม่แยกลูกให้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ให้ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งอันนี้ทับไปครับนี่
นี่ก็ผสมไว้เดือนหนึ่งคือกันครับ
ทับไว้เดือนหนึ่งเอาจอดกันลูก
ครับแต่ว่าบ่ทันได้รับประกันทองครับ
อันนี้เอาจอดกันครับเดี๋ยวเสียยืน นี่พอท่านรับประกันทองแต่ว่าทับให้เดือนหนึ่ง
ครับ
ใส่ประมาณ145ได้เนาะ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะเปิดไว้เท่าไหร่ นะครับ นี่เดี๋ยวเบื้องข้างซ้ายก่อนเดี๋ยวจะถามราคาให้ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้14,500ครับ
ตัวนี้ 14,500เด้อพี่น้องครับงอแยกลูกตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับ บ่มีครับบ่มี
ตำหนิไม่มีเบื้องเล็บบ่มีปัญหาดอก
บ่มีครับ
เบื้องแผ่นหลังเบื้องมุมสูงนะครับเอา 14,500
ครับ
นี่แหละ นี่อยากได้ก็เบื้องเอาครับเดี๋ยวปล่อยไปเลยนะ นี่นะครับ 14,500เอามาเบื้องเอานะครับพี่น้อง เปิดเป็นอยากไปเลี้ยมหญ้านะครับ เอามาทวนกันเบื้องไหมครับเมื่อกี้สีบ่ชัด คู่นี่ 20,000 เท่าใดก็8หรือ9ก็
ตัวนี้29,000ครับ
29,000นี่แหละลูกงามๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ
เออนี่ยังงามเลยครับเด้อ
ลูกยางงามเลยครับตัวนี้
เอา แล้วก็ ตัว ขาวนี่สีเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ
เอาเลือกเอาพี่น้อง พุ่น ก็น่าจะไม่ให้แค่นี้เนาะมื้อนี้
ครับมีแค่นี้ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ